นั่งคอยอะไรอยู่นี่เนี่ย เราเนี่ยมันรู้จังเลยโอ้โห ไปเปียกน้ำที่ไหนมา รถมาลูกรถมาเห็นไหม รถตามตูดมาน่ะ โอ้โห ฮะ ได้ห้าวเข้าทำไมเนี่ย ใจไม่ดีอีกแล้วใจไม่ดีอีกแล้วไปไหนมาเนี่ยตัวมีแต่อะไรแล้วเป็นท้าวแสนปมอีกแล้ว แกะน้ำก่อนเร็ว มาแกะน้ำก่อนเร็ว มาเร็วเร็ว ไอ้นินไปไหน หืม ไอ้นินไปไหนอ้าว เขียวอ้าว เขียว น่ะน่ะ มาเป็นตำรวจแล้วนะ รู้ได้ไงนั่นน่ะฮะ ไปอยู่ตรงไหนทำไมได้ยิน มาเลย มาเป็นจรวดเลยมาทางนี้ เอ้า โอ้โหแต่ละตัว ทำไมมันสกปรกอย่างนี้เนี่ยเขี้ยวอยู่ตรงนี้ แม่จะแกะกินแล้วเร็วกินข้าวไปแม่แกะน้ำเนี่ย เนี่ยเนี่ย น่าตีจังดื้อจริงๆ มันจะไปขับรถเข้าสิเดี๋ยวเข้าตีเอาเนี่ยรถมาชอบขับเข้าเนี่ยเป็นโรคอะไรเนี่ย กินเข้าเร็วๆ ดื้อไม่เข้าเรื่องเขาจะตีเอาน่ะ กินข้าวกินข้าว กินได้ป่ะ แกะข้าว หืม นี่ นี่ น้ำทางนั้นเลยห้าง แกะไม่ออกอีก กัดแรงๆทีเที่ยว นั่นไม่แรงขี้ทุ่ง อืม กัดเอาขี้ยาเข้าปาก เสื้อกินหมดแต่คนอื่นยังไม่ได้แกะทุ่งเลย อ่ะหมดละ ไอ้เสื้อ ไอ้เสื้อแย่งเขาทำไมเนี่ย หืเสื้อแย่งไอ้นินทำไมเนี่ย หื นั่นนั่นนั่นให้เขาแล้วก็จะมาเอาใหม่ เรานี่มันก็เลือกเกิน เขาแย่งก็ยอมเขาอืม ยืนดีๆแม่จะแกะ อืม ยอมให้เสื้อง่ายๆมาเอาใหม่เรานี่มันฉลาดนะนะ มันแกะอยู่แล้วทุ่งนะไปฉีกไหมทำไมเล่า หืม โอ้โหไอ้นี่นี่แกะไม่ออกเลยค้นยาว ค้นมันยาวนี่แกะไม่ออกเลยนิน เนาะนี่